เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมซีเหมือนเดิมนะฮะแล้ววันนี้เรามาอยู่กับใน Roblox Map Rider World เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ในวันนี้นะฮะผมจะมาสอนทุกคนหาของที่ เป็นของชิ้นที่สำคัญมากนะครับเขาใช้ทำหลายอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการอัพเกียร์นะครับหรือว่าทำร่างต่างๆของคูกานะฮะหรือจะเป็นการทำ ริวงะเซอร์ไวนะครับไอของชิ้นนี้นะฮะทุกคนต้องไปหามันอย่างแน่นอนนะครับ และในคลิปนี้นะฮะของที่เราจะมาหาก็มีชื่อว่า Soul Fragment นะครับกับ Lost Soul นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โดย Soul Fragment นะครับจะเป็นไอเทมที่มีหน้าตาเป็น คล้ายๆเศษหินสีฟ้านะครับซึ่ง มันจะอยู่ ในคลังเรานี่แหละ เราจะมาพูดถึงวิธีการหามันกันเลยแล้วกันนะครับก็วิธีแรกนะครับคือการทำ quest รายวันนะครับหรือว่า conquest นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ quest รายวันทั้งหมดรวมถึง quest หัวกะโหลกแดงนะฮะจะถูกย้ายลงมาอยู่ในบอร์ดนี้นะครับหรือว่าบอร์ด Daily Quest นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วให้เราเลือกมาที่ Conquest นะครับโดย Conquest ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 อันนะครับก็จะมี Conquest 1นะครับ drop 9 Soul Fragment Conquest 2นะครับ drop 12 Soul Fragment กับ3 Lost Soul แล้วก็ Conquest 3 drop 12 Soul Fragment นะครับ แล้วก็จะมี อีก quest หนึ่งนะครับอีก quest จำพวกหนึ่งนะครับหรือว่า quest ตรง ที่ทำฟาร์มหินคูกานะครับ ก็คือ quest พวกนี้เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง นี่นะครับก็จะมี quest อันนี้นะครับ ชื่อ quest ว่า Goon Operation นะครับให้เรารับไปเลย แล้วก็จะมี Dojo Defense นะครับที่จะ drop Lost Soul 10 อันรับไปเลยจะสรุปนะครับ quest ที่จะให้ Soul Fragment แล้วก็ Lost Soul เรานะครับจะมีทั้งหมด5 quest นะครับ จะมี Conquest 1ถึง3นะครับ Dojo Defense นะฮะแล้วก็จะมี Goon Operation นะครับเราจะมาเริ่มต้นกันที่พาทำ2 quest แรกนะครับคือ Dojo Defense นะฮะแล้วก็จะเป็น Goon Operation นะครับ จุดที่เราต้องไปตีนะครับให้เรา warp มาตรงนี้นะครับ <coughs> มาที่ไรเดอร์นะฮะมาตรงคูกะ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ มอนตัวแรกนะครับ Dojo Defense นะฮะตัวที่เราต้องตีก็คือไอตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับหรือว่า Flying Sugo นะฮะ ซึ่งตัวที่เราต้องใช้จะต้องเป็น Range Rider หรือ Semi Range นะครับมา ตัวที่เราใช้ก็จะเป็นไคสะคีหุ่นนี่แหละ นี่เราก็จะเสร็จไปแล้ว quest หนึ่งนะฮะ แล้วเราก็จะมาตีตรงนี้ต่อเลย นี่เราก็เคลียร์หมดแล้วนะครับ พอเราเคลียร์ quest หมดนะครับ ให้เรามาตรงที่ warp เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ มาตรง Plaza Rider Center นะครับ แล้วก็มาส่ง quest เลย โดย NPC ที่เราที่จุดที่ต้องส่ง quest ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ให้เรากดคุยไป แล้วเราก็มาตรงนี้ แล้วก็กด turn in เข้าไป แล้วก็จะได้ของมาแล้วนะฮะ ต่อมานะครับจะเป็น conquest นะครับ ซึ่ง quest ที่ผมจะพาไปทำนะครับ ก็คือ conquest 1นะครับ เพราะว่า conquest 2กับ3เนี่ยผมทำคนเดียวไม่ไหวแน่ๆ ต่อให้จะมีเกียร์เทพนะเหอะ มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ conquest 1นะครับต้องตีไซก้านะครับ ไคสะ แล้วก็โอดินล่างฟินิกนะฮะ conquest 2นะครับ จะตี ไอโอจาเซอร์ไวใน boss rush นะครับออก้าแล้วก็ DN level 70 conquest 3นะครับ ก็คือ boss rush ทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็คือ undead boss rush ที่อยู่ในดันออก้านะครับ แล้วก็ออก้า boss rush ออก้านะครับ กับ boss rush ไอ จำชื่อไม่ได้แล้ว boss rush โอจาเซอร์ไวนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ งั้นเราจะมาเริ่มกันที่ การตีไซก้ากันก่อนเลย ใช่ไหม conquest แรกนะฮะไซก้าไคซาโอดิน โอเค มา เราจะไปที่ dungeon นะฮะ เราจะเลือกไซก้า โอเคมาพอเรามาถึงไซก้าเสร็จนะครับ ก็ให้เรามาเปิดหน้าบอสกันเลย แล้วก็ฟันบอส บอสตัวแรกเราก็ตายกันแล้ว แล้วเราก็ได้หินอัพเกียร์มาด้วย แล้วก็ต่อไปนะครับ จบด้วยดันโอดิน เราก็เข้ามาเลย นี่ โอดินก็จะจบด้วยความรวดเร็ว เอ๊ะทำไมตีไม่เข้า อ๋อ ต้องเคลียร์คิกกี้ก่อน คือเขาลากคิกกี้ออกมา เราตีไม่ได้ โอเคมาเราก็เปลี่ยนตัวกันดีกว่า มา รอบนี้เราใช้ไซก้ามั่ง เป็นอดีตตัวหลักของเรา โอ้แปลงร่างไวมาก นี่ อันนี้คือข้อดีของไซก้าในดันโอดินนะครับ ก็คือ เขาบินได้นะฮะ เราก็จะบินมากดแบบนี้เลย คือพี่แกบินเกือบนาทีอะ พี่แกบล็อกอะเราไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ตาย เรียบร้อยดอกเดียวรู้เรื่อง โอเคมาแล้วก็ถึงเฟสสุดท้ายแล้วคือตัวที่เราต้องตีนะฮะคือโอดินคนนี้ เอ๊ะทำไม conquest 1ยังไม่เสร็จ อ๋อเราต้องตีไคซ่าไม่ใช่ตีไฟเราตีผิดตัว แล้วเราวนกลับไปตี ไคซ่าอีกรอบหนึ่งนะ นี่จบด้วยความรวดเร็ว โอเคมา เราเปลี่ยนตัวไปตีไคซ่าก่อน จังหวะนี้ นี่เนี่ย ยิง จ้า เป็นดาร์กสตอม แปลงร่างเป็นคิบะ เรียบร้อยแล้วเราก็เสร็จ quest นะพอเราเสร็จ quest แล้วก็ warp กลับไปที่เดิมนะครับก็คือพลาซ่าไรเดอร์เซ็นเตอร์ แล้วเราก็มาส่ง quest Turn in ซึ่งไอ้ quest conquest เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเราสามารถรับได้ประมาณ1รอบต่อวันนะครับเพราะว่ามันถูกจัดเป็น quest รายวันนะฮะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมี วิธีหาอีก2วิธีนะครับ เราจะพูดถึงในวิธีที่2นะครับวิธีที่2นะครับคือการลง Rider War แล้วก็กำจัดคน1รอบนะฮะ แล้วก็จบ Rider War นะครับจะได้5 Soul Fragment แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นอีกอันนึงนะครับคือวิธีสุดท้ายก็คือ การลงบอสลัดนะฮะ ถ้าลงเป็นตีบอสตัวแรกกับตัวที่2จะได้ Soul Fragment ตัวละ1นะฮะแล้วก็ ตัวที่3จะได้เป็น Lost Soul นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ไปละ มาไวไปไวเหมือนเดิม ไป โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้มาจนจบนะครับก็ ทางช่องเรานะครับมีกลุ่ม Discord ให้เข้าแล้วก็มี กลุ่ม Roblox เอาไว้ขายเสื้อนะฮะส่วนกลุ่ม Discord เนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ